สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับเด็กๆ ใครชื่อวิทย์ยกมือขึ้นวิทย์เก่งมากใครชื่อแบงค์ยกมือขึ้น ไหนวิทย์มีอุปกรณ์อะไรชูหน่อยเก่งมากแบงค์มีอุปกรณ์อะไรชูหน่อย เก่งมากเอ้าทีนี้เดี๋ยวจะมาเต้นเนาะแล้วมาเคาะจังหวะด้วยนะครับพร้อมยังพร้อมยังเด็กๆใครพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อย เร็ว แบงค์เร็วแบงค์เร็ว เอา แบงค์ไปยืนแบงค์ไปยืน แบงค์ไปยืนแบงค์ไปยืน แบงค์เต้นเร็วแบงค์เต้นเร็ว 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 แบงค์เต้น เขย่าด้วย สองมือเลยอีกมือที่แปรอีกมือที่แปรไว้ เขย่าเยอะๆ เขย่าเยอะๆเขย่าเยอะๆแบงค์เลย เขย่าเยอะๆอีกมือหนึ่งสองมือยกแขนขึ้น เอวเขย่าเยอะๆเอวเร็วเขย่า เอวเร็วแบงค์เร็ว แบงค์เขย่า แบงค์เขย่า เร็ว แบงค์เขย่า เขย่าสองมือ สองมือสองมือ มือข้างนี้เขย่าเยอะๆนะครับดูมือ มือแบมือเป็นยังไงมือพิการแล้วมือเป๋ บิดได้ไหมไม่ได้ บิดแล้วโอ้โหข้อมือแย่เลยเอามาใส่อุปกรณ์นิดนึง นะครับ ค่อยๆบิด ช้าๆใช้สองมือเขย่าเก่งมากเขย่า เขย่า ถอยหลังไปหัวหายในกล้องแล้ว เขย่า เก่งมากแบงค์เขย่า แบงค์เขย่าลูก วิ่งเร็ววิ่งเร็ว อ๋อเปียกเหรอไม่เปียกเร็ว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  แบงค์สองมือ ไหนลองหมุนดูหน่อยนะหมุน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 เก่งมากเขย่าด้วยเขย่าด้วย เก่งมากวิทย์ แบงค์เร็วแบงค์เขย่าเยอะๆลูก แบงค์เขย่าเยอะๆเร็วแบงค์เร็ว เก่งมากแบงค์แล้ว เออ อ่ะ เออเอาเร็ว เออ หมุน เก่งมาก เขย่าเยอะๆเร็ว อ่ะเร็ว เก่งมากอ่ะแบงค์เร็ววิทย์เร็ววิทย์เร็ว อ่ะเร็ววิทย์เร็วแบงค์เร็วแบงค์เยอะๆเลย โอ้โหนัดเก่งมาก อ่ะ แบงค์เร็วแบงค์เร็ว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 